มั่นใจได้ทุกสปีด เต็มประสิทธิภาพอย่างเหนือชั้น ลื่น ทน ลดอุณหภูมิ Speed Oil Performance.
ครับผมช่างหนึ่งครับร้าน PS SHOP อยุธยาครับ อยู่เส้นจะเข้านิคมรจนะครับ ตรงนี้เปิดมาปีกว่าๆแล้วครับ แต่ว่าย้ายจากสาขาแรกมาก็เปิดหลักๆมาก็ประมาณ 7 ปีแล้วครับ ก็เริ่มจากรถบ้านนะครับ รถบ้านทั่วไปงานเครื่องช่วงล่างซ่อมบำรุงรักษาทั่วไปครับ แล้วก็มา งานอะไหล่ซิ่งงานตกแต่งครับ แล้วก็มาเริ่มงานรถแข่งงานเครื่องซิ่งอะไรพวกนี้ครับ ช่วงล่างพวกนี้ครับ ก็ทุกอย่างครับครบวงจรครับ ตั้งแต่รถบ้านรถซิ่งรถสนามหลังถนนก็รับหมดนะครับ ติดตั้งเทอร์โบเครื่องยนต์เครื่องซิ่งเครื่องรถบ้านทำหมดครับ ก็คุยงบกันลูกค้าต้องการโจทย์แบบไหนต้องการวิ่งแบบไหนอะไรเงี้ยก็มาคุยกันได้ครับอะไรก็จะมีอะไรแต่งก็จะมีฝากระโปรงอะไรอากานะครับ แล้วก็มี พวกของตกแต่งของเครื่องก็เป็น HPD ส่วนโช้คก็จะเป็น Super J ครับ แล้วก็มีคลัตช์ TC ครับ แล้วก็ แบรนด์ชั้นนำเกือบทุกอย่างเรามีหมดครับ แล้วก็พวก iron bar อะไรพวกนี้ครับ ก็มีตัน7ครับที่ทำอยู่ตอนนี้กำลังสร้างขึ้นมาอยู่ ก็ลองเริ่มวิ่งแล้วครับ เป็นรถ เดิมๆเลยครับ เป็น D-Max ตัวเก่า แล้วก็ แปลงเป็น All New ทั้งครอบกระดองลงเลยครับ แล้วก็ ช่วงล่างก็เป็น D-Max ตัวเก่าครับ พื้นฐาน D-Max ตัวเก่า แต่ว่าเครื่องยนต์แล้วก็กระดองก็เป็น All New เครื่องยนต์ก็3,100ครับซิ่งทั่วไป พื้นๆก็เน้นใช้งานได้วิ่งซื้ออะไรได้ครับ แข่งได้อะไรเงี้ยครับ ไม่ได้แบบว่าแข่งจ๋าเลยครับ สามารถใช้งานได้ปกติ เทอร์โบก็เป็น มิติฝาหน้า 3,000 โครงหลัง 3,000 ใบหน้า 52 ครับ ระบบน้ำมันก็เป็น HYB ครับ ปั๊มเป็น 3 โรเตอร์ครับตอนนี้ โรชิ812 boost ตอนนี้อยู่ 60 ครับ คันนี้ยังเป็นเกียร์เดิมไส้ OS ครับยังไม่ได้ข้ามเป็น EGS ก็จะลองใน step ของเกียร์เดิมดูก่อนว่า จะวิ่งได้ประมาณไหนครับเฟืองท้ายคันนี้เป็น 3.1 ครับ เวลาตอนนี้วิ่งอยู่ 10.9 ครับ ช่วงล่างคันนี้ก็มีโช้ค Super J อย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ไม่มี arm เพราะว่าตัน7ห้ามมี arm อยู่แล้ว ครับไล่แหนบเอา คือตัน7มันห้ามคาร์บอนอยู่แล้ว ฝากระโปรงคาร์บอนได้อย่างเดียว ก็วันนี้มีรถที่เป็นเก็บห้องเครื่องครับแล้วก็มีใส่เปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนหัวฉีดอะไรพวกนี้รถซิ่งทั่วไปครับไม่ได้เน้นวิ่งในสนามก็มาเดิมๆเลยคันนี้จบอยู่แสนกว่าบาทเฉพาะห้องเครื่อง ก็ครบทุกอย่างครับระบบน้ำมันท่ออินเตอร์เทอร์โบก็เก็บสายแป๊บเบรกแป๊บคลัตช์อะไรเก็บสีเก็บครบหมดครับเครื่องยนต์คันนี้เปลี่ยนหัวฉีดอย่างเดียว เธอเปลี่ยนแค่ไล่ข้างเป็นทำปั๊มใส่ปั๊มบิโก้อะไรพวกนี้ครับ ผมเริ่มต้นอยู่ 35,000 ครับ ก็ได้โล่งเลยครับแต่ว่าของก็จะไม่เยอะมากครับแต่ว่าเน้นโล่งครับ ก็มี อินเตอร์ครับชุดหนึ่งระบบน้ำมันเก็บสายไฟย้ายแบตทั่วไปครับเก็บแป๊บเบรกแป๊บคลัตช์ให้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะใส่ของอะไรเพิ่มก็ตามงบครับคันที่เหลือก็เป็นเทอร์โบปาก E4 ครับไล่ข้าง ห้องเครื่องงบ 35,000 ครับแต่ไม่รวมเทอร์โบไม่รวมไล่ข้างเก็บเทอร์โบแล้วก็ไล่ข้างหัวฉีดปั๊มอะไรพวกนี้ครับระบบน้ำมันพวกนี้ครับ รีโวเทอร์โบคู่ใช่ครับคันนี้ก็สเต็ปเก็บห้องเครื่องสวยงามครับแล้วก็มีไล่ข้างเหมือนกันเครื่องยนต์ไส้ในเดิมหมดมีแค่ไล่ข้างเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนปั๊มหัวฉีดหลักๆพวกนี้ครับ คันนี้จบอยู่ประมาณ 150,000 ครับ ไม่ค่อยแตกต่างเพราะมันจูนง่ายเพราะมันติด boost ไวครับคันนี้ boost อยู่45ครับ ปาก 44 ดัน F5 ครับ ดีกว่าเดิมเยอะครับกำลังต้นมาไวปลายเดินดีกว่าเดิมเยอะครับเพราะว่าคันนี้เขาใช้งานบรรทุกของด้วยปกติครับน้ำหนักเต็มเลยใช่ครับแอร์หน้าหลังครบหมดครับประหยัดขึ้นไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่นะครับ แต่ว่ามันได้อัตราเร่งต้นมาค่อนข้างจะไวหน่อยแล้วก็ท้ายมันดึงแรงอย่างสมมติว่าลูกค้าเปลี่ยนเทอร์โบ F5 ไปลูกเดียวเนี่ย ต้นมันจะติด boost ช้านิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็นปาก 4 หรือ 41 ไปดัน F5 อย่างเงี้ยมันจะติดไวครับ boost จะติดไวขึ้นขับสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสเทอร์โบคู่กำลังมารถบ้านใช้งานรถแข่งกับเทอร์โบคู่ครับงบประมาณก็บวกเข้าไปเท่าหนึ่งครับบวกเข้าไปเท่าตัวว่ามันก็เพิ่มเทอร์โบเข้าไปอีกลูกหนึ่งอาจจะเพิ่มท่ออินเตอร์ที่มันเพิ่มต้องเดินเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ ก็อย่าง 1.9 ตอนนี้ก็รับทำอยู่ 26,000 จบเลยครับเสร็จจูนให้เรียบร้อยหมดเลยจบอยู่ 26,000 เทอร์โบคู่ครับแล้วโจทย์ก็คือแรงด้วยแต่ไม่มีควันครับ ลูกค้าให้โจทย์มาที่แรงไว้ไม่มีควันควันน้อยๆควันบางๆครับ ควันรถใช้งาน ถ้า 26,000 ก็จะได้เทอร์โบคู่อย่างเดียวแต่คันนี้ก็คือเป็นสเต็ปไล่ข้างเต็ม cam มีปั๊มมีหัวฉีดครบหมดนะครับอินเตอร์ครบหมด ก็มีจูนนะครับมีจูน remap จบในนั้นเลยครับ 26,000 มันจะเป็นชุด kit ครับมาถึงก็จับใส่เลยไม่ต้องดัดแปลงอะไร ถ้าเป็นชุด kit แบบนั้นก็ ลูกค้าสามารถรอรถได้เลยรับรถมาเช้าเย็นรับรถได้เลย เพราะว่าเป็นชุด kit มาถึงก็เราก็จัดติดตั้งติดตั้งติดตั้งเสร็จจบเลยครับเกียร์ธรรมดาก็ใช้ได้ครับถ้าลูกค้าต้องการติดอยากได้มันติด boost ไวๆขับสนุกก็ได้ครับ
Aztec Force โช้คอัพพรีเมียมเกรด ความนุ่มนวลที่แข็งแกร่ง Smooth but strong.
ทำสีก็คือจะดีลกับอู่เพื่อนอีกทีหนึ่งเราช่วยกันทำก็คือรับจบให้หมดเลยใช่ครับดูแลให้สีช่วงล่างอะไรครบหมดเครื่องยนต์ครบหมดก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำล้อยางครับ เพิ่งจะเริ่มทำเพราะว่าลูกค้าเรียกร้องมาอยากให้มันจบทีเดียวเลยเราก็ตามลูกค้าเรียกร้องครับมียางมีแม็กจัดทรง ย้ายแหนบอะไรเงี้ยโหลดในครบหมดถ้าเป็นตัวสูงก็ย้ายแหนบครับ ย้ายแหนบ เอากับเพลาอะไรพวกนี้ครับ ใช่ครับ ส่วนมากก็จะคุยกับลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนโจทย์ลูกค้าต้องการขับแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ส่วนมากจะคุยกันก่อนอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจก่อนว่าอะไรทำหน้าที่อะไรอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจก่อนแล้วลูกค้า จะรู้เองว่าเขาควรจะใส่อะไรในรถเขา PS อยุธยาครับก็ เราก็รับจบให้ลูกค้าปกติอยู่แล้วครับก็ทำทุกอย่างครบหมดครบวงจรนะครับเราดูแลหลังการขายอยู่แล้วครับคือมีทำไปแล้วเรามีปัญหาอะไรลูกค้าเข้ามาเรารับประกันให้ตามที่เราตกลงกันไว้ ตลอดครับดูแลให้ตลอดครับ ใช่ครับส่วนมากลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำลูกค้าบอกต่อทั้งหมดครับเพราะว่าตอนนี้ป้ายยังหน้าร้านยังไม่ได้ขึ้นเลยลูกค้าก็ทำไม่ทันนะครับลูกค้าบอกต่อทั้งหมดครับส่วนมาก ก็มี MRX ครับแล้วก็ของขวัญลาดกระบังอะไรเงี้ยครับ แต่หลักๆก็จะเป็น MRX แล้วก็มี 6.9 ลิตร
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ลูกค้าใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าด้วยแล้วเราคุยกับลูกค้าก่อนว่ามันประมาณนี้ประมาณนี้เราก็จะเลือกของมันแมทกับที่เขาต้องการนะครับ อย่างรถแข่งผมตัน7ก็เน้นของถูกๆบ้านๆเลยครับจับใส่เข้าไปของมือสองก็มี <laughs> จับใส่เข้าไปคือเราอยากรู้ว่าของถ้ามันถูกแบบเนี้ย มันสามารถวิ่งได้ไหมมันสามารถวิ่งเทียบกับของแพงๆเขาได้ไหมอะไรเงี้ยหรืองบแบบถูกๆแบบเนี้ย มันสามารถไปวิ่งกับเขาได้ไหมอะไรเงี้ยครับ เพื่อลูกค้าเวลาลูกค้าที่มีงบน้อยมาเนี่ยเขาต้องการแบบเนี้ยเขาสามารถทำได้ไหมไม่ต้องจำเป็นต้องมาหลายแสนอะไรเงี้ยครับเข้ามาคุยได้ครับลูกค้าต้องการแบบไหนเข้ามาคุยได้มีงบเท่าไหร่เข้ามาคุยได้แต่ผมก็จะคุยกันว่าราคาประมาณเนี้ยลูกค้าไหวไหมถ้าลูกค้าไม่ไหวก็ drop ลงมาหน่อยลูกค้าโอเคไหมแต่ละคุณภาพก็จะมีนิดนึงแตกต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ครับก็ฝากร้าน PS SHOP อยุธยาด้วยนะครับช่องทางการติดต่อก็ Facebook ส่วนตัวนะครับก็เป็นอู่ช่างหนึ่งอยุธยาครับแล้วก็มีเพจ PS SHOP อยุธยาครับผมเบอร์โทรติดต่อก็092ครับ427 0088ครับ
You can't resist. You can't. You can't resist. You can't.